ทุกคน บอกเลยคอนนี้ห้ามกระพริบตา ห้ามกระพริบตาจ้า ต้องตาแข็งๆไว้แล้วก็แบบ ดูดีๆ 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 กับการที่ไม่ได้เจอกันตั้งวันหนึ่ง ต้องดูดีๆนะ เพราะเขาไม่ได้เจอกันตั้งวันหนึ่งมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง แล้วดู feel เวลาที่เขาอยู่ด้วยกัน แล้วดู feel เวลาที่เขาแยกกัน มันแปลกมากสองคนเนี้ย ไม่รู้มีใครรู้สึกเหมือนบุ๋มไหม แล้วใดๆพี่เสกมาจ้า พี่เสกโลโซน่ารักมาก แกก็แบบว่ารุ่นลูกอะเนาะ เห็นนุกปายแกก็ถามเลยใครนุกใครปาย ก็ดีนะที่เขาแบบตอนแรกอะ มันมีหลายๆคนที่บุ๋มรู้จักอะนะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านุกปายอะ มันคือสองคนเนี่ย เขานึกว่าเป็นคนคนเดียวกัน นึกว่ามันเป็นชื่อเดียวอะชื่อของคนคนเดียวอะแค่เขามีสองพยางค์อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันมีสองคนนะแฝดนะคะแฝดแฝดแฝด พี่เสกเขาก็น่ารักกับน้องๆมาก ถ่ายรูปกับน้องๆใดๆแล้วทุกคน ดูช่อดิ ผู้จัดเขาก็จัดให้ดีเนาะ ช่อเดียวจ้า นุ๊กปายช่อร่วม ออฟเตดคนเดียว นุกปายทำอะไรมันต้องด้วยกันเนี่ย มันร่วมไง อะไรมันต้องร่วมอ่ะ มันต้องแยก คนอื่นนะต้องแยก ถ้านุกปายเขาจะต้องร่วม ดูช่อที่มอบให้พี่เสกดิ ออฟเตดถือช่อหนึ่ง นุกปายถือช่อหนึ่ง จริงๆนะไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดนิดเดียว ขอโทษ ไม่ได้คิดนิดเดียว ไม่ได้คิดนิดเดียวจริงๆ
พี่เท็ดดี้เขามีอะไรจะคุยกับแฟนๆอีกนะครับ
สาวๆนุกปายน่ารักมาก ขอถ่ายรูปไปลง Facebook ได้ไหมจ๊ะ ขอไฟบนเวทีสว่างๆนะครับ ขอแบ่งใจสาวนุกปายให้กับโลโซด้วยได้ไหมครับ ชูมือขึ้นมาได้ไหมครับ สูงๆ
เขาจะมอบดอกไม้ เขาจะมอบดอกไม้ให้ นุกปายลูกไงพี่เขาเป็นนักร้องเหรอ
โอ้นุกปายครับ สวัสดีครับ
โหยนี่รุ่นลูกพี่เลยนะเนี่ย คนไหนชื่อนุกชื่อปายยังไงครับเนี่ย นุกนี่ปายเอาแล้วคนนู้นน่ะ อ๋อเลยโอเคโอเค เอามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปหลังกันมาโอเคจ้ะ เอาดอกไม้ให้พี่เหรอนี่โอเคจ้ะ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะให้โด่งดังขึ้นเรื่อยๆนะขอบคุณมากครับ โหรุ่นลูกพี่เลยนะเนี่ย เลยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่อ๋อนี่ที่นุกไปข้างหลังนี่ใช่ไหมแฟนคลับทั้งนั้นเลยใช่ไหม เอาแล้วแฟนคลับพี่เสกไปไหนอ่ะ อ๋อยังมีใช่ไหมโอเค งั้นมาเต้นรำกันเลยนะครับครับบ้าน